ครับผมลุงทิศแสงทองฟินแลนด์ครับ มื้อนี้ก่อนสิกลับ ผมได้อันนี้สิไปฝาก คุณยายทวดครับ นี่ครับ ตัวนี้เห็ดขม เอาไปฝากคุณยายทวด แล้วก็หน่อไม้ครับหน่อไม้ เสียวไปฝากคุณยายทวดเราว่าอยากหน่อไม้เราว่านะกับเห็ดขมเราว่า ก็เลยเสียวไปฝากเรานะผมได้มากก็เลยเสียวไปฝากเรา ก่อนสิเดินทางกลับบ้านครับ โอ้ตุ่มแล้วเรียบร้อยเนาะ พี่บอลไปครับเดี๋ยวผมสิ ไปไปฝากคุณยายทวดนะครับเนาะไป ไปไปครับ อืมคุณยายทวดแล้วก็ นั่งนี่แหละครับนั่งอยู่ นะไฟออกไฟเขาเราก็เห็นเบิดแล้วครับ คุณยายทวดเนาะ อ่าเรานอน เออ โอ้ได้ของมาฝากครับคุณยายครับ
เออ จ้าจ้าจ้า
โอ้
เออ
ครับ
เออ
หาหามุมหามุมกล่อง
ได้บ่ทางนี้ได้บ่
ครับได้ได้
เออ
ครับเอาของเห็ดขมครับ เห็ดขมคุณยายว่าคุณยายทวดว่าอยากเห็ดขมว่าซั่น
เออ จ้า
กับน้องใหม่ผมก็เลยได้มาฝากคุณยายครับ
จ้าจ้าเอาก็ขอบคุณหลายๆนี่เด้ออันอัน
ครับ
หน่อไม้เนาะ
ครับ
อันนี้โซเฟอร์ประจำโซเฟอร์ตีนผี <laughs> ประจำทีมงาน
ครับ
เด้อพี่น้องเด้อเอาไปดีลืม อัน
ครับ
ประจำทีมงานที่เพิ่น ดีเด่น ดูขยันตื่นแต่เดึกลุกแต่เช้าเมียนขยะเรียบร้อยเบิด ก็ได้ย่องคือคือความดีเด่นของเพิ่นเพิ่นเป็นคนขยัน
ครับ ครับผม
เพิ่นได้ของมาฝากก็ขอบคุณขอบคุณเพิ่นแต่กัน ขอบคุณขอบคุณผู้เพิ่นที่ได้ของมาฝากก็ขอให้เพิ่นดำดำรวยๆให้เพิ่น คิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้น เอ้ยตอนซ่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่เพิ่นได้มาฝากไม่เฮ็ดขม
ครับสมความปรารเด้อ ครับเฮ็ดผมครับ
ผมก็งามแต่งามยังว่าหน่อไม้ก็ได้มา อืมสิแกงใส่กันนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ ตั้งว่าสองถุงนี่พี่น้อง
ครับต้มต้มมาอย่างดีเลย
เออ เออ เอฟ ซี ผู้ใดบ่เคยกินเคยกินบ่งั้น แต่มันต้นซ่อนเพิ่นได้อันนั้นอันนี้มาฝาก
เห็ดผมครับเห็ดผม
อันนี้ก็ คือว่านั่นล่ะ ความดีของเราหลาย ก็ให้เราอยู่นำกันเนิ่นๆนานๆไปดุนๆยาวๆไปดุนๆมันยืนมันยืนเด้อ โซเฟอร์เด้อเจ้า รักษาความเข้มไว้คือเกลือนี่ล่ะเออ
ครับ
เออนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณที่เพิ่นผู้เอามาให้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณไปยัง เอฟ ซี ผู้เพิ่นดูแลเบิ่งแยงนี่ขอกดไลค์กดแชร์ให้โซเฟอร์เด้อค่ะคือพ่อยี่ทิศค่ะ
ครับผม
อยู่พุ่นละทางเดชพุ่นละ
ครับ อยู่อุบลครับ
ทาง อยู่อุบลพุ่นละ
ครับ
เพิ่นก็มาขี่มอไซค์มาอู้เพิ่นขยันตื่นขึ้นมาเฮ็ดเวียกแต่ดึกๆพุ่น
ครับ
อืมนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณไปยังทุกท่านละท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมและท่านผู้เอามาให้นี่ล่ะอืม
ครับ
คุณอันซ่อนมักอยู่ยายก็ได้จังสิหลานสาวยังมัก
แต่ว่าเคย เคยกินอยู่แม่นบ่คุณยายทวดครับ
โอ้ยหลานข่อยบ่ซื้อกิโลละแปดสิบบาทมันซื้อมาแกงให้ข่อยกินนั่นสู้ข่อยกินนั่น้
บ่ โอ
ผู้อยู่ในบ้านมันผู้นี้ผู้นี้ก็ทากิน
ครับ
<laughs> ผู้อยู่ในบ้านนี่ผู้เฮ็ด
<laughs>
เดี๋ยวสิให้เพิ่นเอาอันน้องออกมาให้เอื้อยเฮ็ดให้กิน
ครับ
เพิ่นสิได้กินดอกเพิ่นก็สิไปอันนั้นเพิ่นก็สิไปกรุงเทพมื้อมื้อมื้ออื่นตอนแลงบ่
ไปมื้ออื่น
เออ
โอ้
เพิ่นก็สิกลับมา
ครับ
พุ่นน่ะไลฟ์สดวันที่สองที่สามที่สามเพิ่นสิกลับมา
ไปวันที่ที่เจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ที่เจ็ด วันที่เจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ฮะ
เพิ่นไปมื้ออื่นยี่สิบเจ็ดมื้ออื่น
ที่ที่ โอ้ไปยี่สิบเจ็ด
จ้าสิกลับมาวันที่สามที่สองที่สามฮอดบ้านล่ะ
อ๋อ
อืมเพิ่นไปกรุงเทพ
ไปประมาณห้าหกมื้อเนาะ
เอออาทิตย์หนึ่งโลด
ครับ
กลับมา
โอ้
เก่าน่ะเฮ็ดคือเก่าน่ะหยังก็ได้
ครับ
อืมก็ประมาณคือเก่านั่นล่ะดูแล
ครับก็
หลายขอบคุณขอบคุณอืมเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแต่ดึกๆขยะก็เยอะก็เรียบร้อย
ยามมื้อเช้ามาก็ นี่ล่ะหลัง แต่ เวทียังม้างบ่ทันแล้วครับ <laughs>
อยู่เอาอยู่หั่น
บ่ผมผมไปเก็บตั้งแต่เวทีม้างบ่ทันแล้ว
บ่เอาไปเก็บขยะบ่
ครับ ครับ
เออได้หลายเที่ยวอยู่น้องเช้าเนาะ
สามเที่ยวครับ
เออ
ก็ขนไปถิ้มสามเที่ยวก็
ถ้ายายเตี้ยนี่ก็ได้เที่ยวหนึ่ง
บ่
เออมันก็เฮ็ดหยังเรียบร้อยเบิดซุแนวล่ะล้างถ้วยล้างบวง
อ๋อ
เรียบร้อยมันก็เฮาก็เมื่อเก็บอันนั้นอันนี้ขึ้นมาเทิงเก็บมาแต่ฝุ่นมาไว้พี่
อ๋อ ครับ
ก็ดีอยู่ดอกแต่ว่ามันเขาก็มีอยากมีกินว่านาก็จังมาใหม่ล่ะว่าซั่นดอกว่าให้มัน
เออ
อืมดูแลเบิ่งแยงช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่ทิศแหน่เด้อ
ครับ
เอฟ ซี ก็ได้
ก็ขอบคุณผู้ที่กดไลก์กดแชร์กดติดติดตามครับ
อืม อืม เออ
<laughs> ก็
อืม
งบก็เพิ่งเฮ็ดครับงบก็เพิ่งเฮ็ดได้
อืม เราก็เฮ็ดบ่ทันได้เก่ง
สองอาทิตย์บ่ทันได้เก่งหยังเลยครับกดหยังก็ยังบ่ทันอันนี้อยู่
<laughs> กดจิ้มไปนำ
<laughs> กดไปกดมาลางเที่ยคลิปหายก็มีลางเที่ย
อืม
เออ
กดจิ้มไปนำติ
ครับ แต่ว่าโอ้
อืมนะ
มันบ่บ่เคยแต่เก่าก็เคยใช้แต่โทรศัพท์รุ่นเก่าตัวเลข
เอ๊ะ เออข้อยก็ใส่จั่งซั้นแหล้วเขาสิซื้อให้ข้อยโอ๊ยข้อยบ่เอา
ครับ
อืมบ่เอาซื้อให้ก็บ่เอาสิกลับไปอยู่บ่
นี่แหละครับ ประมาณบ่ายสองครับ
จ้ะ
บ่ายสอง
กินข้าวมาแล้วแม่นบ่
ครับก็นี่ละปั่นมาแน่ล่ะ
อืม เออข้าวมีแล้วข้าวหนึ่งแล้วเฮ็ดกิน
ครับ
ต่อยเฮ็ดสู่กิน
ก็นิ้งทินกรก็สิได้กลับล่ะพร้อมๆกันจังว่าโทรมาหาเพิ่นเด้อเพิ่นกลับก่อนเด้อว่า
อืม เออ
<laughs>
อืม อัน กินกับก่อนเฮ็ดเราสิได้กินข้าวกับหยังล่ะเนาะแต่ว่าต้มจืดมีอยู่แล้วสิอุ่นท้องบ่
ครับ
บ่ยากดอกเนาะคนไปหาคนมีเงินเนาะ
ครับ
อืม
เพิ่นก็นิ้งก็สิกินอยู่พี้ล่ะกินแล้วเพิ่นจั่งสิกลับยามใดก็ดี
เออเออให้ต่อยพาเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดกินนั่นล่ะ
ครับ
เอา ได้ก็ขอฝากขอฟังไว้ในเด้อ เอฟ ซี เด้อขอฝากขอฟัง ว่าลำทิศเนี่ยพ่อใหญ่ทิศนี่ล่ะผู้คนขับรถนี่ล่ะ
ครับ
คนน้องใหม่
น้องใหม่ครับน้องใหม่เฮ็ดรุ่นหมู่
เฮ็ดรุ่นโม <laughs> หามันหมานเนาะ
<laughs> เออ
ได้บ่ธนาคารยายต่อยแล้วมาแล้วบ่
ครับแล้วครับ
อืมสิได้ออกแล้วเนาะที่ยี่สิบสองเนาะ
ครับ
อัน
ยังกัดถิ่มกัดตาอีกแล้วนั่นน่ะ
น่ะ ไปอยู่น้ำใหญ่ไปอยู่น้ำป่า
<laughs> อ๋อเพิ่นอยู่ในเนาะ
เออเพิ่นอยู่ใน
คุณหญิงอยู่ทางในครับ อยู่บ้านใน
เออ อืม น้องอยู่ทางใน
อ่า
ยังกัดตาอีกแล้วว่าซั่น
อ๋อ
หน่อไม้อันเจ้านี่หน่อไม้เลี้ยงคือกันแม่นบ่นี่
ครับหน่อไม้ หน่อไม้เลี้ยงนั่นล่ะหน่อไม้หน่อไม้เขาเอิ้นหน่อไม้หยังเนี่ย
บ่บ่ยากดอกเออ ไม่เลี้ยงไม้ไม้ธรรมดานี่ล่ะ
ไผ่ ไม้ธรรมดา
ฟันเอาบ่ไม้ไผ่ ฟันฟัน ฟันแล้วก็สิแกง
ครับ
อืม ซ้ำนี่ล่ะเอา อันนี้ก็จบเนาะถือว่าบอกเพิ่นจบซะเฮากะ
ครับ
ไหว้เพิ่นนี่ฝากฝังแล้วล่ะแบบดีมาบัดน่ะยังมาถ่ายใหม่เนาะ
ครับ
อืมเอา
ครับผมก็ ลุงทิศแสงทองฟินแลนด์ครับก็สิได้
สวัสดีค่ะเด้อ
ขอปิดคลิปนี้ไว้สักนี้สักก่อนเด้อครับเด้อผมก็สิได้เดินทางกลับบ้านครับอุบลครับระยะทางก็หนึ่งร้อยแปดสิบ
เนาะ
เก้าสิบกิโลพุ่นล่ะครับ
อ่าบ๊ายบาย
ก็ ครับบ๊ายบายครับ
เออ ไปเฮ็ด